วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้ในการ extract ไฟล์หรือว่าบีบอัดไฟล์นะผม ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ผมอยาก extract ไฟล์ตรงนี้ เอาไฟล์นี้ออกมานะผมก็คลิกขวา เลือก Show More Option แล้วก็เลือกเป็นโปรแกรมนี่โปรแกรมนี้นะครับผม แล้วก็แยกไฟล์ที่นี่นะผม มันจะให้เราใส่รหัสผ่านด้วยเนาะ หรือเราสามารถตั้งรหัสผ่านได้ด้วยเผื่อไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่มันconfidential จริงๆนะผม เป็นไฟล์ที่มันเป็นความลับจริงๆ ไม่อยากให้ใครรู้นะผม ก็สามารถใส่รหัสผ่านก่อนแตกไฟล์ได้เหมือนกันนะผม อันนี้ผมใส่ 18 ตัวนะผม ก็จะแตกไฟล์ออกมาได้ เป็นโฟลเดอร์ 111 นะผม เป็นชื่อเดียวกันเลย ในโฟลเดอร์นี้รูปภาพพวกนี้นะผมโอเค เดี๋ยวไปชมกันคลิปครับว่าโปรแกรมที่ใช้ในการบีบอัดไฟล์หรือว่า extract ไฟล์เนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็ใช้งานยังไง หรือว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows 10 แล้วก็ลง Windows 11 หรือว่าจะเป็น Microsoft 365 เนี่ยสามารถสแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำการใช้โปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับผมโปรแกรมวันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือเป็นโปรแกรมที่บีบอัดไฟล์นะผมหลายคนคงจะรู้จักโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะหลากหลายยี่ห้ออาจจะมีพวก WinRAR อะไรอีกล่ะของ Windows ก็มีนะเป็นของ Windows ก็มีใหม่แล้วบางเครื่องก็จะมีนะผมแล้วก็จะมี 7Zip นะผมซึ่งตัวโปรแกรม 7Zip นี่แหละเป็นโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะผมซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการบีบอัดไฟล์หรือว่าแตกไฟล์ที่มันเป็น extract ไฟล์มาครับผมตัวอย่างนะสมมติไฟล์เนี้ยผมไม่มีโปรแกรม 7Zip ในเครื่องไงเนาะแล้วทีนี้ไฟล์ตัวเนี้ยมันเป็นไฟล์ที่บีบอัดมาซึ่งเวลาผมจะเปิดเนี่ยผมดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็เปิดไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีโปรแกรมในการเปิดนะผมของ Windows ก็ไม่มีนะของ Windows ก็ไม่มีอย่างเครื่องผมเนี่ยของ Windows ไม่มีเลยจะแตกไฟล์ก็ไม่ได้นะลอง show option ดู อันเนี้ยไม่มีเลยไม่มีฟังก์ชันในการแตกไฟล์เนาะเราก็จะไปโหลดโปรแกรม 7Zip มาในเครื่องผมซึ่งประโยชน์ของมันก็มีหลากหลายอย่างเนาะก็บีบอัดไฟล์ให้ไฟล์มันเล็กลงได้จากไฟล์ที่ประมาณโฟลเดอร์ที่ประมาณ 10 เมกเนี้ยถ้าบีบอัดเข้าเป็น extract ไฟล์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมกหรือ 9 เมกนั่นเองก็คือลดลงมานิดนึงนะผมก็ยังดีกว่าไฟล์ใหญ่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปโหลด 7Zip กันเลยครับผมเข้าไปที่ Google แล้วผมแล้วพิมพ์คำว่า 7Zip ครับผมเนี่ยเลข 7 แล้วก็ ZIP นะผมกด Enter ไปนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่เว็บ 7Zip ตรงนี้เลยครับผมมันจะมีให้ดาวน์โหลดแบบ 2 แบบนะก็คือ 64 บิต แล้วก็ 32 บิตนะครับผมซึ่งคอมใครเป็นกี่บิตเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นบิตที่ต้องการได้อย่างผมเนี่ยผมลองเปิดให้ดูเลยว่าสเปคคอมผมเท่าไหร่ มาที่ This PC เนาะคลิกขวาแล้วก็ property แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็น 64 บิตตามนี้นะผมของผมเป็น 64 บิต ถ้าของใครเป็น 32 บิตเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเลข 32 เนาะก็โหลดตามที่คอมเราเป็นบิตนั้นๆนะครับผมโอเคผมจะเลือกโหลดเป็น 64 บิตนะครับผมตรงนี้ Windows 64 บิตนะครับผมกดดาวน์โหลดไปแล้วก็เลือกเซฟไว้ที่ผมเลือกเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับผม ไฟล์จะประมาณ 1.5 เมกนะผมถ้าเราโหลดเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้นะผมเราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ลักษณะนี้นะผมสามารถดับเบิลคลิกนะครับผมเพื่อติดตั้งได้เลยนะครับผมถ้าใครขึ้นแบบนี้เนาะไม่ให้ติดตั้งเนี่ยให้กด more info ตรงนี้มาก่อนนะผม ตรงนี้มาก่อนปุ๊บแล้วมันจะขึ้นให้ run away ตรงนี้นะผมRun anyway นะครับผมก็กด run anyway ไปนะครับผม แล้วกด yes ไปครับผมติดตั้งไม่นานครับผมกด install ไปเลย อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วไม่ถึง 3 วิเลยเนาะกด close ไปนะผมทีนี้เราก็จะสามารถเปิดไฟล์ตรงนี้ได้แล้วนะครับผมผมลองดับเบิลคลิกดูปุ๊บเห็นไหมมันก็จะสามารถเปิดไฟล์ในนี้ได้ถ้าเราอยาก extract ออกมา อยากรู้ว่าในโฟลเดอร์นี้อยากรู้ว่าไฟล์นี้มีอะไรบ้างนะผมก็คลิกขวา แล้วก็เลือกถ้าเป็น Windows 10 เนี่ยมันจะมีให้เลือก 7Zip ตรงนี้เลยเนาะอันนี้ผมเป็น Windows 11นะผมต้อง show more option ออกมาก่อนนะผม แล้วก็จะมาเลือก 7Zip ตรงนี้แล้วก็เลือกแยกไฟล์ไปที่ดาวน์โหลดนะผมมันก็แยกเป็นโฟลเดอร์ออกมาให้เรานะผมก็คือเป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์นี้ที่ถูกแยกออกมา ซึ่งในนี้ก็จะมีรูปนะผมแล้วก็เราสามารถ บีบอัด อย่างอื่นเข้าไปได้ด้วยเนาะสมมติผมอยากบีบอัด เป็น สมมติผมสร้างโฟลเดอร์มาสักโฟลเดอร์หนึ่ง เป็นโฟลเดอร์111แล้วกัน ผมใส่ ไฟล์นี้เข้าไป ปึ้งนะครับผม มีประมาณ3ไฟล์นะผม3ไฟล์ ไฟล์จะอยู่ที่ประมาณกี่เมกอะลองดู309 KB นะผม309 KB เราจะลองบีบอัดดูก็คลิกขวาครับผมคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น Show More Option นะผมถ้าเป็น Windows 10 เนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยเนาะเลือกเป็น 7Zip ตรงนี้แล้วก็เพิ่มเข้าเอกสารนะผมก็กดไป แล้วก็กดตกลงนะครับผมหรือว่าใครอยากใส่รหัสผ่านของตัวเนี้ยตัว zip เนี่ยก็ได้นะสมมติผมใส่เป็นเลข1 8ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะผม ก็ใส่รหัสได้ กดตกลงไปนะผมมันก็จะบีบอัดเอกสารเนี่ยเข้ามาเป็นตัวนี้ 7Zip 111 นะครับผมสมมติพอเราจะมาดูไฟล์ก่อนนะว่าไฟล์มันเท่าไหร่ตืดตืดตืดคลิกขวาแล้วก็เลือก property นะผมเมื่อกี้ 309 ลดลงนิดเดียวนะผม 306 KB นะผมจาก 309 นะผมนิดเดียวถ้าเราจะเปิด 7Zip ตัวนี้ถ้าเราจะแตกไฟล์ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็ show more option แล้วก็ 7Zip นะครับก็แยกไฟล์ที่นี่ ปึ้งมันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้ถ้าใครไม่ได้ใส่รหัสผ่านมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือจะสามารถ extract ไฟล์ได้เลยเนาะสมมติผมใส่รหัสผ่านผิดไปอ่ะ1 7ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 กดตกลง อันนี้ก็จะ extract ไม่ได้แล้วนะครับผมทีนี้เราจะมาแตกไฟล์ของจริงนะผมก็คือไม่ได้ใส่รหัสผ่านผิดเนาะก็ใส่ถูกไปเลยคลิกขวา เลือก show more option แล้วก็ 7Zip นะครับผม แยกไฟล์ที่นี่นะผมใส่ 111 ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะผมเนี่ยโฟลเดอร์ขึ้นมารอแล้วโฟลเดอร์ขึ้นมารอแล้ว <laughs> กดตกลงไปครับผม กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นไฟล์ที่เรา extract มาเมื่อกี้นะผมหรือถ้าเปิดเข้าไปดูเลยปุ๊บเนี่ยก็ จะขึ้นเลยนะแต่ว่าไม่สามารถก๊อปไฟล์ออกมาได้เพราะต้อง extract ออกมาก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีติดเครื่องนะผมเป็นโปรแกรม 7Zip นั่นเองนะครับผมส่วนมากคนก็จะใช้พวก WinRAR หรือว่า 7Zip นี่แหละหลักๆนะผมซะส่วนใหญ่เนาะก็ลองไปใช้งานกันดูครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ